ตกน้ำมันไม่กลัวหรอก
ทำไม
กลัวจะตกหลุมรักเธอ
หนึ่งไป
ลูกคนนี้ขี้อ้อนไหมคะ
เขาก็จะชอบชอบเล่นแบบแม่คะ
โอ้
อย่ามาจับ
เออ ดู ลูกโตใช่
น่ารักด้วย ก็จะเรียกแบบ
ของพ่อ
พ่อ เราก็เลยแม่
อ่ะเดี๋ยวขอถามละครนิดนึงวันก่อนไปถามพี่โป๊ปเรื่องอ่าพรหมลิขิตบอกว่าฉากที่เข้าที่เข้ากับเบลยากที่สุดคือที่ต้องเล่นเป็น
เป็น
เป็นลูกแล้วเบลเป็นแม่
เออเวลาเขาเขามองหน้าเราเป็นแม่ไม่ได้
เราเป็นแม่ไม่ได้
ก็เรา
เราสวย
อ่อนเยาว์ แซวแซวไม่หรอกค่ะคือ ตอนที่จะต้องเล่นเป็นแม่ลูกกันจริงๆจะต้องทำสมาธิเยอะมากด้วยความที่หนึ่งไม่เคยด้วย แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยแบบเหมือนต้องเล่นเป็นแม่ของคนที่อายุแบบรุ่นนี้อย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นนี้ ใช้คำว่ารุ่นนี้
เหมือนก็ใส่ inner แหละ เชื่อไม่ต้องแบบไปคิดวอกแวกถึงแบบพี่โป๊ปมาเล่นเป็นลูกฉันคือไม่คิดเลยเราแค่โฟกัสว่าแบบนี่คือพ่อฤทธิ์ของแม่การะเกด
เขาใช้สมาธิกับฉากอะไรเงี้ยเยอะมาก
ค่ะพี่โป๊ปใช่ไหม
ใช่
ด้วยค่ะพี่โป๊ปอะเห็นเลยว่าตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่าปกติก็จะมีแวะเล่นบ้างแต่ว่าพอต้องเล่นเป็นลูกเราจริงๆแบบตั้งใจ
เพราะเขาเครียดไง
ๆเขาบอกว่า
คือเอาอย่างนี้ละกันคือกลัวแบบกลัวมันจะไม่สมจริงด้วยกลัวอารมณ์ไม่ได้ด้วยอยากให้คนที่ดูอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโป๊เปลแต่ว่าก็เป็นแบบแม่การะเกดแล้วก็พ่อฤทธิ์
เขาบอกว่าเขาขอเขาขอให้เบลแต่งหน้าแก่กว่าหน่อยแต่เราบอกว่าไม่ได้หนูต้องสวย
ไม่จริงไม่ได้พูดไม่ได้มีอะไรเรื่องเรื่อง makeup เลยก็คือตามแบบที่กองเขาจัดให้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเราต้องแบบอย่างอย่างเป็นแม่เราต้องแบบอายุมีอายุเบอร์ไหนอะคะ
คือด้วยความที่เป็นแม่ยังสาวก็เลยเอ่อด้วยความที่ character ของเกสุรามก็เป็นคนแบบร่าเริงด้วยฉะนั้นก็คือมันจะไม่ได้โชว์ออกมาทางแบบ physical สักเท่าไหร่แต่ว่าการแต่งตัวก็จะเป็นแบบคุณแม่มากขึ้นค่ะ
แล้วเรามองพี่โป๊ปเป็นลูกเลยไหม
ก็ถ้าในในในบทบาทในการทำงานก็ได้ค่ะ
สองนางเอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งเป้าไว้ที่ห้าห้าหรือพันดีค่ะ
ไม่ได้ตั้งเลยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ คนยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง ห้าสิบ ล้านแรกแล้วก็ยอดต่อๆมาด้วยค่ะ
เคยวางตัวเลขไหมคะว่าจะเป็นนางเอกกี่ร้อยล้าน
กี่ร้อยล้านกี่พันกี่พันดีครับ
อยากอยากสักเท่าไหร่อะ
อย่าคาดหวังเลยเดี๋ยวผิดหวังเอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้น เราถือว่าการที่คนมาดูหนังแล้วมีความสุขได้รอยยิ้มกลับบ้านนั่นคือกำไร
ดูรอบสื่อมาแล้ว แต่ก็ชวนคุณแม่ไปดูอีกรอบนึงเพราะว่า
ใช่ค่ะไปดูอีกรอบนึงเพราะว่ายอมขอยอมรับว่าแบบรอบสื่อยังโฟกัสไม่ได้ <laughs> มันตื่นเต้นมันลุ้น เพราะว่าเราดูในฐานะคนทำงานแล้วก็จะดูแบบ ซี จี เฮ้ย อันนี้เราถ่ายในกรีนอย่างเงี้ย
เหมือนนึกว่าตอนนั้นถ่ายยังไง
ใช่ ซี จี สวย อุ้ยหน้าเรามุมนี้รอดปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะดูเป็นแนวนั้นไปก็เลยต้องไปดูอีกรอบนึงแบบสงบสงบค่ะ คุณแม่ดูสามรอบแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าจะดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะออกโรงค่ะ หายเหนื่อยค่ะ ความจริงก็คือหายเหนื่อยตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่แบบทุกคนที่มี feedback กลับมารวมถึงก็เห็นคลิปแบบคุณตาคุณยายจูงมือกันไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชื่นใจ รวมถึงเด็กๆที่เอาเงินออมแล้วก็พาคุณแม่เขาอะไปดูคือเราไม่คิดว่าแบบโหอะไรมันมันยิ่งใหญ่ในใจเราอะก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคน